เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tom and Jerry Chase นะครับ Chase หรือ Cheese นี่แหละน่าจะ Chase นะ <laughs> เกมนี้มันฮิตมากเลยครับ ผมก็ติดอยู่หลายรอบนะ คือมันมันดีอ่ะ เออ มันแตกต่างจาก Dead by นะครับ ก็ค่อนข้างคนตุนอยู่นิดนึง มา ในเกมเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่า รวดเร็วทันใจมากนะครับ <laughs> กดแมวได้เลย อ่ะ โอเค ผมเล่นตัวนี้นะ เป็นตัวที่ว่าค่อนข้างไล่เร็วอยู่นะครับ แต่ก็ไล่ยากนิดนึง แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะตัวนี้ เออ มีหนูโจรสลัดด้วย ไม่ใช่ปัญหาครับ ผมวาร์ปได้ อ่า โอเค ไม่เอามาแล้ว เฮ้ย แต่ อืม ตอนนี้จะแพ้พวกล่องหนแฮะ เพราะว่าล่องหนแล้ว skill มันจะไม่ค่อย อืม แต่ เอ้ย skill ติดตัวกูก็มีด้วยวะ เคยกลัวที่ไหนอะครับ ก็มาดิ <coughs> ติดไปหลายวันนะ ติดแม่งจนไม่กูไม่อัดกงอัดเกม โอเค มาอัดเกมนี้หน่อย ผมขอเสียงนิดนึง เสียงมันดัง เสียงมันดัง ก็มาดิครับ ราชาเจอรี่ แหม เด่น เด่นนะมึง เดี๋ยวก่อน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเค เอาเป็นด่านบ้านงั้นผมไปที่ห้องรับแขกแล้วกัน
A robot mouse is on site.
เฮ้ย สวัสดีเพื่อน นี่นี่เอง หุ้ย ป้าบ ไม่ถึง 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 เล็บสั้นไว้นิดนึง ดูมัน ดูมัน รู้ รู้ กลัว ยูเฮ้ย เกือบ เกือบกดแล้ว นี่ไงมึง นี่ไง ดัก เราต้องมีดักกันบ้างนะครับ วางแม่งเลยตรงนี้ โอเค อะไร เฮ้ย ไอ้นี่เอาไปสองชิ้น กูล่อมันก่อน อืม เป็นไงอ่ะ สองชิ้นเหรอ โลภเหรอเรา เปิดเลยครับ ได้นี้ ยังดี แน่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  เราอะ เราอะ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน กดไม่โดน ผมเนี่ยกดไม่โดน ดูมันปิดประตูด้วย หุ่นยนต์อะไรปิดประตูได้วะ ยัง ยังไม่ตีหรอก ไม่ตีหรอก ก้อนระเบิดไปแล้ว ไอ้นั่นเอาไปได้ ไม่เป็นไร ชิ้นเดียว ไม่ซีเท่าไหร่ ไม่น่าทันแล้วอะ
A mouse is on site.
โอเค ผมรออย่างเงี้ยครับ มันจะล่ามึง มึงออกมาสิ ออกเปล่า ออกเปล่า ออกว่ะ เฮ้ย ตกไม่โดน ไม่เป็นไรครับ กูคูล ดาวน์ไว้
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ย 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 มันล่องหนเนี่ย มันเกรียนอย่างเงี้ยแหละ ปามั่วๆไปก่อนโอเคไม่มีเนาะเจอตัวแล้ว เจอตัวมึงแล้ว เรียบร้อยนะครับ อ้าวมีตัวอยู่นี่ไม่ซีกูไม่ซี
The mice have picked up some cheese.
ไม่ซีครับวางเลย ปั๊บ อ้าววางสิโอ้ส้นตีน
The mice have pushed one wedge of cheese through.
คือเกม นี้เราจะเฝ้า ก็ได้นะครับแต่เฝ้าไปก็เท่านั้นแหละ ไปไหนวะ นี่ไง ซัดไปดีมึงตายตัวที่สอง
A mouse has been rescued from the rocket. The mice have picked up some cheese.
ข้างล่างเลย วาร์ปได้นะครับเกมนี้เฝ้าไปก็เท่านั้นนะบอกเลย นอกจากจะไล่ไม่สนุกแล้วหนูแม่งยังไวด้วยครับ ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
คือหนูมันดิ้นได้นะครับแล้วดิ้นไม่เสียอะไรด้วยไง ขึ้นมา มึงโอ้โห ทัฟฟี่นี่โอ้ย ไม่เห็นทัฟฟี่นี่เล่น รัวๆเลยนะ
The mice have picked up some cheese.
โอเคหยิบชีพแล้ว เราไล่ก่อนเราไล่ก่อนครับ ปล่อยให้ช่วยกันนะเพราะว่า
A mouse has been rescued from the rocket.
มันไอ้นี่แล้วเขาเขาต้องช่วยอ่ะเออถ้าเขาไม่ช่วยก็ต้องเนี่ย นาน ตบสิครับ วางด้วย เฮ้ยวับ skill ผิด อะไรอะไรของ you อะไรของ you นี่ มานี่เฮ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบโดนแล้ว ลงสิ ลง ลง มันไม่ลงให้กูอะกดส้นตีน อ่านั่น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 น่ะกดส้นตีนไหม ด่านมันกดส้นตีน
The mice have pushed three wedges of cheese through.
เรานะ เฮ้ย กูไม่ได้ไอ้นี่ โยนทิ้งก่อน เออเอาซ่อมมาก็ได้วะ โอเคตอนนี้เหลืออยู่สองอันสินะ งั้นก็น่าจะนี่ไงกูเจอตัวมึงแล้ว ตบไปทีนึงนะครับกิ้งกิ้งกิ้ง มีกิ้งเหรอเรามีกิ้งเหรอเราตัวทัฟฟี่นี่เลือดน้อยนะ กูได้วาร์ปแล้ว โอเคมันคงต้องเลือกแล้วแหละว่าจะช่วยหรือจะอะไร วางไว้ก่อนนะครับเผื่อมันช่วย อันนี้มันได้ทั้งทะโลได้ทั้งรถนะครับ น่ะเมื่อกี้ไอ้ทัฟฟี่เพิ่งโดนไปแป๊บเดียวครับเหลือแค่นี้เอง ปกติ
A mouse has been rescued from the rocket.
เอ้ย what the โดน rocket เอ้ยกูหยิบน้ำแข็งมาทำไมไม่ต้อง <coughs> เฮ้ยเอาแม่งมึงโดดเล่นเดี๋ยวกูจับแดกเลยเอาเอาเอา ใครโยนประทัดมาวะ เอาเฮ้ยกูเจอกู เจอ
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่นี่เอาระเบิดไป ปาบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีไม่ได้นี่นี่เอา เอาว่าตีไม่โดนอ๋อตีติดโล่มัน กูไม่ซีครับยังยังไม่หมดยังไม่หมดก่อนก่อน ยังยังอีกนะยังอีกนะ เจอรี่ ลุกแรงมาก
The mice have pushed four wedges of cheese through.
นี่ครับผม วับได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีหวัดดีเพื่อนทำอะไร กระโดดอีกแล้วนี่ปาดักหน้า ไล่ครับไล่คนเดิมไม่รู้ว่ามันให้กูไล่คนเดิมกูก็ไล่คนเดิม อืม อุ้ย ตีไม่ทันแม่ง ไม่เป็นไรครับ วิบ อ้าว หายไปไหนแล้ว ผมแป๊บเดียวแม่งหายไปเลย ต้องไปดูชีสข้างบนก่อนละ เอ้ย ใครวางกับดักไว้วะ อ๋อ มันแกะกล่องแล้ว เจอกับดัก โอเค
The mice have picked up some cheese.
นั่นไงนั่นไง ไอ้นี่มาแล้ว เก็บชีสมาแล้ว ล่อมันเลยกัน อะไร อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ย ตั้งเลย อ้าว <laughs> มันกดส้นตีนกู อ่า ดันดันดัน มันไม่วาร์ปให้อ่ะ ดูมันอีโยเอ้ย เจอตัว ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ลงไปล่างเลย ลงไปล่างเลย เฮ้ย มึงเยอะไปแล้ว วาร์ปไปทีนี้ อุ้ย โอ้โห มึงปาแม่นเกิน กูไม่ได้ปิงนะ คือเกมนี้ยังมีปัญหาเรื่องปิงอยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร วางซะ แล้วก็วาร์ปเลย ตบไม่มีถึง อ่า ยัง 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 นี่ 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 ปาใส่มันซะ แล้วก็บึ้มแน่นอน โอเค เพิ่มความเร็วหน่อย ตัวนี้มันเก่งเรื่องความเร็วนะครับ อะไร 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 ตบแม่งเลยนี่ ไปข้างบน หนูจะดันชีสครบห้านะครับ พอครบห้าแล้วมันจะไอ้นี่ได้ มันจะหลบหนีได้นะครับ
A mouse has been dispatched.
วางแม่งซะ อีกสองตัวเพื่อได้รับชัยชนะ กำจัดแค่สามก็ถือว่าชนะแล้วนะ เอา ด่านเดินเนี่ยคือเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากบางที เนี่ย เนี่ย ดูมัน เอ้า เอ้า เมื่อกี้มันขึ้นให้เก็บผมเลยกดไป อะไรวะ โอเค ไปไปไป โอ้แต่ทางมันไกลอยู่อันเนี้ย เขามีสิทธิ์ดันเสร็จก่อนนะ แต่ดันเสร็จก็ต้องไอ้นี่ด้วย
A mouse has been rescued from the rocket.
<coughs> กว่าจะดันเสร็จ ก็ ก็พอได้นะ เพราะเหลือกันน้อยแล้ว อันนี้ก็จะบินแล้วด้วย
The wall crack has appeared. Stop the mice from escaping.
อ้าววออยู่นี่ อ้าว มันตายห่าแล้วเรียบร้อย จุดเลย กูจะจุด แล้วก็ปาไปซะ เกมนี้บอกเลยนะว่า อันนี้เฝ้าไม่ได้ โอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่น้ำยาตาใสสิ น้ำกูจะแดกอันนี้ เออกดส้นตีน น้ำยาล่องหนนะครับ แดกซะ รู้เรื่องอะนะเนี่ยรู้เรื่องแน่ โอ้ย โดนอีกแยะ ฉากเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากถ้าเอาจริงๆเนี่ย อยู่ไหนวะ มันไม่ลงมามากแล้ว เราเฝ้าเลยครับ เราเฝ้าตรงนี้เลย ไม่มีโอกาสรอดแน่หรอก บอกเลย เฮ้ย ไม่ได้จะเปิด อืม ตบไปทีนึงนะครับ แล้วก็นี่เลย กำจัดอีกตัวหนึ่งเราก็ชนะแล้ว เฮ้ย อยู่ไหน วิว แปะ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน มา นี่ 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 เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ วันนี้ก่อนเลย เอาสิ มันช่วยมาก็เพื่อนเอาเฮ้ยเฮ้ย
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้โห มันมีเทรด มันมีเทรดเลือด เกิน เกิน มึงมีเทรดเลือดเหรอฮะ แล้วเพื่อนมึงไปไหนวะ เฮ้ย มาเพิ่มเพื่อตัวเองนะ วิว อีไม่รอดหรอก อ้า กูโดนอีกแล้ว ไอ้ตบ ไม่โดน ตัวล่างก่อนเลย มันยิงหัวนะ เมื่อกี้มันยิงหัว เอ้ย แม่บ้านมา อุ้ย กูติดตันเลย ตบ ไม่รู้ว่าตบอะไรได้ก็ตบไปก่อน อืม จับได้เรียบร้อย มันมีระเบิดควันนะ ไอ้ตัวนี้ รอเลยที่เดิม มองอะไร มองอะไรเหรอเรา อุ้ย โดน ยังโดนอีก เกมแม่ง ปั่นป่วนนะเรียบร้อยชนะแล้วนะครับ
A mouse has been dispatched.
เกมนี้ ชนะแล้วเรียบร้อย ฮะ เกมมันไม่มีอะไรมากครับ เกมในมือถือ ถือว่าหนุกนะ หนุกกว่าไอเดนเป็นร้อยเท่าเลยนะ อยากบอกให้ <coughs> จะพูดไงดีวะ คือจากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะครับ เจอแมวเฝ้าเราก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ เพราะว่าหนูมี skill อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ เอ่อ จะพูดไงดีวะ หนูมันค่อน หนูค่อนข้างจะ อืม ก็จะถือว่าโกงไหม ก็ไม่ถือว่าโกงนะ เพราะว่าแมวจะรวดเร็วกว่า แล้วก็ตีติดตันได้อะไรประมาณนี้ครับ บางครั้งนะ แต่ว่า อะไรวะ หนูเนี่ยคือโดนสองทีใช่ไหมก็ตายใช่ไหม เอ้ย โดนสองทีก็คือลงไปนอนใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าแมวแบบแมวเฝ้าอย่างเงี้ย หนูสามารถเลือกว่าจะไปช่วยได้หรือว่าจะ เอ่อ ดันชีสได้นะ เพราะว่าดันชีสสามคนอ่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว มันไม่เหมือนเครื่องปั่นนะที่ว่าดันชีสนาน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ที่ว่ามันปั่นนานนะครับ แล้วมันจะไอ้นี่ กว่ามันจะเสร็จก็แบบสองเครื่องเองอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าโดนเฝ้า แล้วคือหนูเนี่ยสามารถดิ้นได้โดยไม่มีปัญหา ไม่มีข้อเสียครับ มีโอกาสหลุดอีกต่างหาก ถ้าเกิดดิ้นไปก็มีโอกาสที่ว่าชนวนจะคลายตัวนะครับ ก็เพิ่มไอ้นี่ เพิ่มระยะเวลาอีก คือบางครั้งเนี่ย แมวเฝ้าทีเนี่ย ประมาณนาทีกว่าๆ โอ้โห กว่าจะบินนะครับ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเกมนี้ เหมือนเขาตอบโจทย์ว่าถ้าเจอแมวเฝ้าจะทำยังไง <coughs> ถ้าตามตรงนะสำหรับ เอ่อ ถ้าเล่นแมวนะครับผมนะ คือคุณไล่ไปเถอะ ถ้าเกิดว่าไล่ถ่วงเวลาได้เยอะที่สุดอะ ประมาณนั้นแหละ เพราะหนูมันจะมีประมาณ เอ่อ เวลาประมาณ เท่าไหร่อะ แปด แปดนาทีเองมั้ง ถึงจะดันทันนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่ากว่าจะเปิดประตูได้ก็ต้องสามนาที บางครั้งผมเนี่ยคืออ่อนมากนะครับ ช่วงที่ว่ามันต้องดันชีสเนี่ย อะไรวะเนี่ย ช่วงที่มันดันชีสเนี่ยคือแบบอ่อนมากนะครับ กว่าจะไอ้นี่ได้ กว่าจะ โอ้ ไอ้ อืม กูจะพูดอะไรวะ กูลืมเลย คือฝ่าใจนี่ครับ ฝ่าจะแบบไปป้องกันอะไรเงี้ย โอ้โห แบบ โอ้ย แต่ตายห่าอะไรแบบเงี้ย แต่พอจะทำลายกำแพงคือแบบทำลายไม่ทันนะครับ สามนาทีแพ้ไปหนูนะครับ แมวแค่กำจัดสามตัวก็ชนะแล้วนะ ส่วนหนูเนี่ย คืออย่างที่บอกครับ ดันชีแล้วก็หนีออกมาได้แค่สองคน หมายความว่าคนหนึ่งอ่ะ ล่อเอาไว้ก็ได้นะครับ ช่วงกำลังเปิดประตูอะไรอย่างงี้ ถ้าหนูออกไปสองตัวคือชนะเลย ไม่ต้องออกไปหมดนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบเออก็ดีนะ แต่ของอะไรนี่ครับ สุดยอด ถามว่าเกมนี้ครับผมให้เท่าไหร่เต็มสิบนะครับ ก็จะให้ประมาณ ก็ประมาณสักประมาณที่ แปดจุดห้า นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องที่ว่าไอ้เรื่องปิงนะครับ เกมนี้คือปิงยังค่อนข้างสูงอยู่ เนี่ยเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ผมเล่นก็เกือบขึ้นร้อยนะ ยังมีปัญหาเรื่องปิง แล้วก็เรื่องปุ่มกดนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันปรับได้หรือเปล่านะครับ มันก็ยังมันค่อนข้างสับสนนะ บางครั้งคือจะเปิดประตูดันมันขว้างของแทนอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีเรื่องที่แบบว่าบั๊ก ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ บางครั้งเดินไปใกล้หมานะครับ แต่หมามันไม่ได้ มันไม่ได้ไล่เราใช่ไหม เราอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ย พอเราไปโดนตัวมันปุ๊บ โดนฟาดเฉย งงเลย แต่ว่าถ้าใครอยากโหลดมาเล่นก็เล่นได้ครับ เล่นกับเพื่อนได้นะครับ แบบ อืม เอาฮาขำๆ ถึงว่าถึงคนอื่นเขาจะดูว่าเป็นการที่แบบว่าหนูมาแกล้งแมวนะครับ แต่ว่ายากเลยนะ ถ้าเอาจริงๆเนี่ย ถ้าแมวเป็นเนี่ยคือจะเล่นยากมากนะครับ พูดได้เลย อ่ะ จบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวตาหน้าอาจจะเป็นหนูก็ได้ มันดีนะ ชอบเกมนี้สุดยอดเลย